สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีตัว แผงวงจร ของเครื่องเสียง นะครับ มันมีรอยไหม้นะครับผม เราจะทำอะไรกับมันนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับใครที่ยังเข้ามาครั้งแรกนะครับผมที่ยังไม่ได้กด ก็รบกวนกดให้หน่อยนะครับนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดเครื่องเสียงของยี่ห้อนี้ครับผม นี่นะครับผมทุกคนเคยคงเคยเห็นนะครับ ก็เป็นยี่ห้อชั้นนำอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ มันมีปัญหาอยู่ว่าเนี่ยนะครับ เห็นรอยไหม้ไหมครับผม คือมันไหม้มานั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับวันนี้อาจจะเป็น case study นะครับผม เคสตัวอย่างนะครับสำหรับ ใครที่เริ่มหัดซ่อมนะครับ ใช้มิเตอร์ที่ย่าน R คูณหนึ่งนะครับผม อ่าถ้าไหม้อย่างนี้นะครับ ให้ไล่จากวงจรจากไฟเข้านะครับไฟเข้ามันมาเข้าตรงไหนนะครับ มันจะมีอันนี้เป็น L นะครับผม ไฟมาผ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาเข้า C อันนี้ฝั่งขาเข้านะครับ เนี่ยเราไปเจอว่ามันเป็นแบบนี้ครับผม สลับด้าน แม่งก็ยังขึ้นนะครับ ก็คือมันช็อตนั่นเอง มันช็อตไปหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ช็อตมาไกลมากนะครับ เนี่ยมาถึงตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ยังช็อตนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ไล่วงจรไม่ใช่ไล่วงจรสิ หาตัวเสียในวิธีง่ายๆนะครับผม แต่ก่อนผมก็เคยใช้วิธีแบบยกชิปยกชิปยกลองดูนะครับแต่มันเสียเวลามากนะครับผม อันนี้นะครับถ้าเราสันนิษฐานยกตัวแรกแล้วยังไม่ไม่หายเนี่ย เดี๋ยวผมมีวิธีแนะนำครับ อันดับแรกผมสงสัยไปที่ ไอ ซี ตัวนี้ถ้ามันช็อตจริงนะครับผมเรายกออกนะฮะ มันก็ควรจะ ไม่เกิดการช็อตนะครับผมเพราะว่ามันช็อตที่ตัว ไอ ซี งั้นเดี๋ยวผมขอยกตัวนี้ออกก่อน เรามาดูว่ามันช็อตไหมนะฮะ นี่นะครับผมตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับตัวชิป ไอ ซี ตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นเหมือน วงจร step down นะครับผมแต่ว่าจ่ายกระแสได้สูงพอสมควรนะไม่ใช่เหมือน regulator นะครับผม เป็น step down เป็น ไอ ซี step down นั่นเอง ได้ทั้ง step down step up นะ สำหรับตัวนี้นะครับแต่ ไม่ต้องสนใจมันเราต้องการหาตัวเสียให้เจอก่อนนะครับ เรากลับมาวัดนะครับผม วัดเหมือนเดิมเลย คอม C ตัวนี้ <laughs> มันก็มันก็ยังช็อตครับผม มันยังช็อตเหมือนเดิมนะ เนี่ย สรุป ไอ ซี ไม่เสียนะ ไอ ซี ไม่เสีย ช็อตทุกตัว โอเคนั้น มาดูวิธีการหาตัวช็อตของผมนะครับ แต่ก่อนก็คือผมไล่ถอดแม่งเลยอันไหนช็อต อันไหนวัดขึ้นช็อตยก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 ขึ้น กว่าจะเจอครับผม สุดท้าย ถอดเออประมาณ สิบยี่สิบตัวมันลำบากเวลาประกอบเข้านะครับแต่ทีนี้ ผมจะพาทุกคนทำแบบนี้ครับผมผมเคยเห็น ช่างที่ซ่อมโทรศัพท์เขาทำแบบนี้กันครับผม เขาจะมีตัว power supply นะครับ จ่ายไฟใช่ไหมฮะปรับแรงดันได้แต่ว่าวันนี้ผมไม่มี ผมถูกจำกัด งบนะครับผมก็เลยจะใช้แบตเตอรี่เนี่ยครับผม อันนี้ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ไฟจะอยู่ที่ ประมาณ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แต่ว่ากระแสเขาจ่ายออกมาได้สูงนะฮะ ตัวนี้ ผิดด้านผิดด้าน นี่นะครับผม ถ้าจ่ายมิเตอร์ตอนนี้ก็ประมาณสี่โวลต์นะฮะ คือผมจะใช้ตัวนี้จ่ายเข้านะครับ เข้าวงจร มันจะใช้หลักการง่ายๆนะครับตัวไหนความต้านทานต่ำนะครับกระแสผ่านไหลผ่านได้ดีใช่ไหมครับผมหลักการเดียวกันครับผม ก็เหมือนเราเอาสายไฟเนี่ยมาช็อตกันนะครับสุดท้ายมันก็จะเกิดความร้อนที่ตัว ตัวปลายสายถูกต้องไหมฮะ นั่นคือตัวเสียนะเอาง่ายๆอ่าเดี๋ยวลองทำดูนะครับ แต่ต้องดูก่อนนะนี้ อันไหนไฟบวกไฟลบนะครับ อันนี้ไฟบวก ก็ปัดคีย์สายไฟเข้านะครับผม แต่ถ้าใครมีงบนะครับก็ซื้อตัว power supply ปรับแรงดันได้ก็ดีนะผม แบบที่ร้านโทรศัพท์เขาใช้กันนะครับผมจะมี ปรับแอมป์ได้ด้วย ส่วนมากกระแสไม่เยอะครับผมประมาณห้าแอมป์ก็พอนะครับ ปกติส่วนใหญ่เขาก็ ใช้ประมาณ ไม่ถึงแอมป์สองแอมป์หรอกครับเวลาเทสนะครับผม วงจรนะครับผม ผมจะใช้ ลบ หาขั้วลบของวงจรดูง่ายๆครับดูที่ตัว capacitor นะครับ ขั้วลบมันอยู่ไหนอยู่นั่นแหละครับผม อ่าผมจะใช้ตัวนี้แพดตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้ไม่มี ตัว C มาคั่นนะครับ จะได้บัตรคีย์ง่ายๆ ส่วน อีกเส้น อีกเส้นของวงจรผมจะใช้ตัวนี้นะครับต่อเข้ากับตัว L L ตัวนี้นะครับเป็นตัวเชื่อม ถ้าดูจากวงจรก็คือ ไฟจะมาเข้าตรงนี้ก่อน นี่นะครับมาเข้าตรงนี้ ผมก็ใช้ตรงนี้เลย โอเค สามารถ ปิดจ็อบปิดงานได้เร็วขึ้นนะครับผม ในกรณีที่ เราเจอปัญหาเช่นนี้นะครับ อันนี้ถ้าผมต่อ ผ่านหลอดตัวนี้นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอันนี้แค่สี่โวลต์อันนี้หลอดไฟสิบสองโวลต์นะ ผมก็จะต่อมันเข้าไปกับวงจร โอเค เห็นไหมหลอดติด คือมันมีตัวช็อตนั่นเองนะครับ แต่อันนี้ผมจะบอกว่าปริมาณกระแส ที่ไหลผ่านยังไม่พอที่จะทำให้เราเห็นว่ามันมีตัวไหนช็อตนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมจะไม่ผ่านหลอดผมจะ discharge ตรงเลยนะครับ อ่าดูนะครับ ถ้าเราวัดไฟในวงจรดูนะครับ มันจะแทบจะไม่มีไฟไหลผ่านเลยนะ เพราะว่ามันมองตรงเนี้ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนสวิตช์ สวิตช์ให้เปิดปิดไฟนั่นเอง เดี๋ยวผมจะใช้ มิเตอร์มาวัดไฟให้ดู เนี่ย มีไฟแค่เนี่ยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์เอง นะแล้วก็จุดนี้ที่ว่ามันช็อตเนี่ยมันก็มาแค่นี้ครับผม ทีนี้นะครับ ดูดีๆครับผม ไม่ได้เล่นกลนะ ให้ทุกคนสังเกตดูดีๆมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าผมจะเอาตัวนี้แตะกันแล้วนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับควันขึ้นแล้ว จุดที่มันช็อตมันจะควันขึ้น ปึ๊บ เนี่ยครับผม นั่นแหละครับผมนี่คือตัวที่ช็อต สังเกตตรงนี้นะ เห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ให้ดูตรงนี้อีกรอบแบบ super zoom ครับ สังเกตหลอดไฟถ้าผมช็อตมันนะฮะ มันจะดับนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะควันขึ้นไหม นี่นะครับผมควันขึ้นตรงนี้นะครับผมนี่คือจุดที่มันช็อตนะ อาจจะเป็นตัวนี้เป็นตัว C ครับผม โอเคงั้นผมจะยกตัวนี้ขึ้น ดูว่ามันจะช็อตไหมนะครับถอดออกมาไม่ช็อตเนี่ยซวยนะฮะขายหน้าเลยนะครับผม อ่ะถอดลองดู นี่ผมแกะออกมาแล้วนะครับสำหรับตัว C อยู่ตรงนี้นะครับผมคือตรงนี้นั่นเองนะฮะ ดำปีเลย ทีนี้เดี๋ยวมิเตอร์วัดดูนะครับผม ถ้ามันขึ้นสลับด้านอย่างเงี้ยขึ้นตลอดก็แสดงว่าถูกตัวแล้วครับ ปึ๊บขึ้นสุด นะ สลับ โอ้ ตัวเล็ก ปึ๊บอีกรอบ นี่นะครับผมสุดเลยสุดจัดประหลัดบอก นี่ ช็อตจริงๆด้วยครับผม แล้วถ้าเรามาวัดในวงจรนะครับ นี่นะถ้าในวงจรนะครับผม นี่มันก็ขึ้นแค่นี้เอง ไม่ได้ขึ้นสุดแล้วครับ C ตรงนี้ด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่เรียบร้อยครับผม นี่นะฮะ อ่าแต่ทำไมตรงนี้ยังขึ้นสุด น่าจะมี C ช็อตเหมือนเดิมครับผม เนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้ตรงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาเลย ไม่ต้อง จี้มันยุ่งยากเพราะว่า มันมี C หนึ่งตัวสองตัว ไม่เกินสองตัวนี้ครับผมเนี่ยมันใกล้กับจุดที่ตรงที่มันไหม้นะครับผมไหม้ไหม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี C อยู่เนี้ยข้างๆกันมีอยู่แค่สองตัวงั้นผมจะถอด โอเค ออกมาแล้ว อ่าเห็นไหมครับเงียบแล้ว หายละ เรียบร้อยตัวช็อตคือตัวนี้ อืม ตัวเบลเลอร์เลย ยังไม่น่าอยากช็อตกับเขา โอเคครับผม เจอแล้วตัวเสีย งั้นก็เหลือแค่ทำยังไงให้มันกลับมาใช้งานได้แค่นั้นนะครับ ตอนนี้อะไหล่ผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับผม ไอ ซี ตัวนี้นะครับผม C ตัวนี้เป็น C ยี่สิบสองไมโครนะครับ เอ่อโทษทีครับผม สองจุดสอง ไมโครฟาราดนะ และทั้งข้างนึงก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราด ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ไอ ซี เอ็ม พี หนึ่งห้าสามสอง นะครับผม อันนี้ผมก็แก้ไขเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับผม ว่ามันจะมีไฟมาเลี้ยงตัววงจรหรือเปล่านะครับ อันนี้ใช้อะแดปเตอร์นะครับผม ไอตัวซ็อกเก็ตตรงนี้นะผมเป็นสวิตช์นะครับ ต่อกับสวิตช์แต่ผมใช้ tweezer ก็ได้ ปึ๊บ อ้าว เรียบร้อยครับผม งานนี้ใช้งานได้แล้ว ทางนี้ดีกว่า น่าจะมองเห็น ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง สามจุดสาม นะครับ ที่เอามาเลี้ยงวงจรนะครับ จาก จากชุด ชุดจ่ายไฟชุดนี้นะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นทริคดีๆนะครับผม ที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคนที่อยากลองทำนะครับ ทำตามคลิปผมนะครับผม พยายามใช้ไฟแรงดันต่ำๆประมาณ สาม โวลต์เนี่ยแหละ ไม่เกินนี้นะครับผม ถ้าเกินนี้เกิดอะไรขึ้น ลายทองแดงครับผม ถ้ามันช็อตหนักๆอ่ะ ลายทองแดงจะไหม้จะไหม้จะขาดไปเลยนะครับผม ให้ใช้แรงดันไฟต่ำๆพอนะครับ แล้วก็กระแสก็กินปล่อยให้มันสักประมาณสัก สองแอมป์ สามแอมป์ประมาณนี้นะผมไม่เกินนี้นะครับผม ถ้าจะทดลองดูนะครับ ถ้าถ้าเจอเคสแบบผมนะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ